คุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชายตอนที่หนึ่งร้อยหก คลิปนี้จะเป็นการต่อสามคลิปในคลิปหนึ่งนะคะ สามตอนในคลิปหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ที่จริงวันนั้น พวกเราทุกคนเข้าใจว่า เธอจะไปอังกฤษกับเฉินจือโม่ โดยเฉพาะเย่ เอ๋ พูดตามตรงนะ เย่กังวลกับทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของเธอ แต่ว่าที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพียงเพราะเขาแคร์เธอมากเกินไป แคร์มากแต่กลับไม่รู้ว่าต้องแสดงออกยังไง เอ๊ะ ฉีเหลียนเย่เขากลัวว่าเราจะกลับอังกฤษไปกับพี่ขนาดนั้นเลย เธอคิดพวกถึงพวกเขาขนาดนั้นแท้ๆ แค่กลับไปหาพวกเขาก็จบแล้วไม่ใช่หรือไง ใคร ใคร ใครคิดถึงเจ้าบ้าฉีเหลียนเย่กัน เอ๊ะ แปลกๆนะ ฉันพูดถึงฉีเหลียนเย่ตั้งแต่เมื่อไร อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ เธอชอบพี่เย่สินะ <laughs> อย่าพูดอะไรเลยเถอะนะ ฉันไม่มีทางชอบฉีเหลียนเย่ หืม นี่มัน เจ้าเด็กบ้า มองแบบนี้หมายความว่ายังไง นายโดนฉันตีแน่ เธอน่ะเป็นยายปีศาจร้ายจอมโกหก เห็นชัดๆว่าเธอชอบพี่เย่ยังไม่ยอมรับอีก เบลอ มาสิ จับฉันไม่ได้หรอก เบลอ ยายขี้ขลาดกิ้วกิ้ว นี่ ทำไมเจ้าเด็กจีนหูเลอนั่นถึงคิดว่าฉันชอบฉีเหลียนเย่ ฉันจะไปชอบคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นได้ยังไง ห้องอาหารตระกูลจินโห ภาพในหัว ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ภาพในหัว ให้ตายสิ วันนี้ฉันเป็นอะไรไป ทำไมถึงหยุดคิดเรื่องของฉีเหลียนเย่ไม่ได้สักที ปักปึ้ง แย่แล้ว แย่แล้ว พี่เย่เขาเกิดเรื่องกับพี่เย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ไปเร็ว อะไรนะ โรงพยาบาลอันดับหนึ่ง ขอโทษนะคะ หลีกทางหน่อยค่ะ ฉีเหลียนเย่ นายอย่าเป็นอะไรนะ แคลก ฉีเหลียนเย่ นายเป็น คุณหนูตกอับกับก๊วนผู้ชาย To be continued คุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชายตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด เย่เมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุทำให้เลือดคั่งในสมอง หมอบอกว่าเขาอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ไม่จริง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่จริงหนานฝัง นายกับฉีเหลียนเย่รวมหัวกันหลอกฉันอีกแล้วใช่ไหม โรซี่ ฉันก็หวังว่านี่จะเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่ว่า <laughs> พวกเรากลับกันเถอะ อืม แคลก ฉันเคยคิดว่าพอออกจาก Royal Garden แล้วฉันจะกลับไปเป็นคนที่ไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรอีก แต่พอออกมาจากที่นั่นจริงๆกลับพบว่า เฮ้ย หัวใจของฉันอยู่ที่ Royal Garden มาตั้งนานแล้ว เย่ เย่ได้ยินที่ฉันเรียกไหม ขอร้องล่ะ นายช่วยลืมตาขึ้นมามองฉันหน่อยได้หรือเปล่า ฉันสัญญาจะไม่ไปจาก Royal Garden อีกแล้ว ดังนั้นฉันขอร้องล่ะ ตื่นขึ้นมาเถอะ โรซี่ เธอร้องไห้ทำไม หึ นายไม่เป็นอะไรแล้ว ฉันจะเป็นอะไรได้ล่ะ นี่นี่นี่มันอะไรกัน ทำไมฉันถึงใส่เครื่องช่วยหายใจ <laughs> ถูกเจ้าสามคนนั้นหลอกอีกจนได้ แต่ว่าครั้งนี้ฉันกลับเต็มใจให้พวกเขาหลอก โรซี่ เธอเธอ ขอให้ฉีเหลียนแย่ปลอดภัยก็พอ ว้าว ดูเหมือนจะจบเรื่องแล้วสิ นายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเด็กดื้อ ขอบคุณมาก ฉันสิต้องขอบคุณพวกนาย ขอแค่เอายายนั่นออกไปจากชีวิตฉันได้ก็พอ ไปละ ทีหลังอย่ามาเรียกฉันว่าเด็กดื้ออีกเข้าใจไหม ดีจังในที่สุด เฮ้ย เรื่องนี้ก็คลี่คลายลงสักที คุณหนูกับกับกับก๊วนคุณชาย ชวีคาเนต คุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชาย ตอนที่หนึ่งร้อยแปด Royal Garden นายหัวเราะอะไรมาตลอดทางน่ะ ไม่มีอะไร <laughs> ฉันแค่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเธอจะเสียใจเรื่องฉันขนาดนี้ ฉันก็แค่ ก็แค่ เดี๋ยวก่อน ฉีเหลียนเย่ นายบอกความจริงฉันมานะ นะว่านายรวมหัวกับพวกนั้นมาหลอกฉันใช่ไหม เฮ้ย ถ้าฉันรู้ความจริง นายไม่ตายดีแน่ เปล่านะ ฉัน ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันก็ถูกหลอกมาเหมือนเธอนั่นแหละ จริงเหรอ ใช่ใช่ แย่ นายเปลี่ยนไปนะ ตั้งแต่ตอนที่เขาไม่บังคับให้ฉันออกมาจากตระกูลจินหู ฉันก็ได้รับรู้ว่า ฉีเหลียนเย่ค่อยๆเข้าใจ คำว่าเคารพและเห็นใจของคนอื่นมากขึ้นแล้ว แล้วเธอชอบฉันตอนนี้ไหมล่ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ขัดฟิลมาก ขอบคุณมากนะทุกคน ฉันกลับมาแล้ว สองคนนั้นทำอะไรกัน บ้าน ชอบคำนี้จัง เย่ นายนี่สุดยอดไปเลยที่หลอกให้หลัวซีกลับมาได้ หือ แย่ละ ถูกจับได้ซะแล้ว เจ้างั่ง ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับนายเลย กล้าดียังไงถึงได้ใช้ฉันเป็นเครื่องมือในการโกหกหลัวซี จนทำให้เธอต้องเสียน้ำตาแบบนี้ เอ๋ เย่ พูดอะไรของนาย อภัยให้ไม่ได้ หุบปากไปซะ รุนแรง โอ้ย เย่ นายนี่มันเลวเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ฉีเหลียนเย่ นายนี่มันแย่จริงๆ แผนแกล้งป่วยนี่ต้องเป็นฝีมือของหมอนี่แน่ๆ เห็นแก่ความพยายามของเขา ฉันจะยกโทษให้ก็แล้วกัน ดูเหมือน Royal Garden จะกลับสู่ ความ สงบสุขอีกครั้งแล้ว ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดีจัง บางทีสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไป ก็คือความรู้สึกของฉันที่มีต่อฉีเหลียนเย่ คุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชาย To be continued.